นี่นะครับ ก็หลังจากที่ปั้น โอ้ มันระเบิดปลา
ตุ๊กเข้แน่นอนนะครับ น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่านะครับ
ว่าที่นี่กิตติศัพท์มันแรงนะครับ ที่นี่ของเขาแรงนะครับ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอนนะจ๊ะ วันนี้นะครับพามาลุยกันในป่านี่แบบนี้นะครับ ซึ่งที่เราจะเห็นกันด้านหน้านะครับ ด้านล่างเดี๋ยวผมจะพาตะลุยเข้าไปนะครับ ตอนนี้เป็นป่ารกมากนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพม่านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแก่งหินหน้าผาใหญ่มากนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีจุดใต้นะครับที่เป็นช่องนะครับ ใต้หน้าผา ผมคาดว่าอาจจะมีปลาใหญ่ๆหลบซ่อนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมตะเวนล่าปลากดหมูเนี่ยไม่เจอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนน้ำนิ่งข้างฝั่งนะครับ หลายๆสภาพแล้ว ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ เพราะว่ามาหลายคลิปแล้วนะครับที่ไปมาแล้วก็ไม่เคยได้เลย แต่คลิปเนี้ยเราจะลองมาลุ้นกันดูว่าจุดเนี้ยที่ผมคาดหวังไว้เนี่ย มันจะมันจะมีตัวไหมนะครับ มันจะเป็นอย่างที่คิดไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสภาพหมายกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรามานี่ก่อนเลย นี่นะครับ ในการจะตกปลาแม่น้ำนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตะกั่วนะครับ การเปลี่ยนตะกั่วทำยังไงนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสำหรับการมัดตะกั่วนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ การมัดกิฟเนี่ย บางคนก็จะพันสายเมนเยอะๆนะครับ แต่ในตัวผมผมจะไม่พันสายเมนเยอะนะครับ เอาปลายนี่นะครับ นี่สำหรับมือใหม่นะ ใครที่ไม่ทราบนะครับ อย่าไปย้อนอย่างนี้นะ เวลาน้ำมันพัดมันจะต้านนะครับ เพราะปลายสายเวลาลงไปเนี่ย นี่นะครับ คือเวลาเบ็ดนะครับ เวลาไปอยู่ในน้ำเนี่ย ปลายสายอยู่แบบนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าเราตีแบบเนี้ย น้ำมันจะต้านแบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่มีการต้านกันมาก ส่วนสายเอ็นนะครับ พยายามเช็คดีๆว่าตรงไหนมีขุยบ้างนะครับ คือจุดไหนที่มันมีขลุยนะครับ หรือว่าโดนบาดโดนเสียดสีแล้วเนี่ย ก็ตัดทิ้งนะครับ แล้วการมัดนะครับกิฟนะครับ นี่นะครับหนึ่งนะครับ ลอดหนึ่งนะนะนี่ครับห่วงนะครับ ลอดครั้งที่สองนะครับสองนะครับทำอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสองห่วงนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็พันเกลียวนะครับหนึ่งสองสามนะครับ พอได้สามหมุนหมุนกระสายเมนสามครั้งปุ๊บเราก็มาสอดใส่วงนะครับ นี่วงที่เราทำไว้นะครับ เราก็ดึง นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับสำหรับการ มัดนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันบ้างเหยื่อนะครับ เหยื่อนี้ก็คือเอาคลิปลงไว้อยู่นะครับ ว่าหมักเองนะครับ แต่กระป๋องอะยืมเข้ามาอยู่ เพราะว่ามันพกพาง่ายนะกระป๋องเล็กนะครับ ก็ขอท้ายนะครับ จะเป็นไส้เดือนนี่นะครับ อ่า เหยื่อครอบจักรวาลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เหยื่อหมักนะครับ ซึ่งหมักไว้เองมีคลิปอยู่นะครับ ในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็ทำคลิปไว้นะครับว่าทำยังไง กลิ่นจะเหมือนปลาร้ามากๆเลย <laughs> กลิ่นรุนแรงนะครับ เหม็นมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อแล้วเดี๋ยวเราจะพาลงกันไปข้างล่างว่า สภาพการลงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่ปั่น โอ้ มันระเบิดปลา พม่ามันระเบิดปลานะครับเนี่ย แล้วเราจะตกได้ตัวไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ เมื่อกี้ที่ได้มาสำรวจไว้ มา เดี๋ยวเราจะลงกันทางนี้ นี่นะครับ บุกป่าฝ่าดงกันเข้ามา โอ้ย นี่นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะ แต่นะครับ จะมีตรงนี้ที่ว่าเป็นใต้หน้าผานะครับ ใต้ผาหิน นี่นะครับ หมายตรงนี้จะสวยนะครับ เดี๋ยวจะลองดู เพราะว่าพม่ามันระเบิดตรงนู้นนะครับ ไกลๆนู้นนะครับ กลางน้ำนู้นนะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ไปนะครับ ใช้ความพยายามหน่อย หาช่องนะครับ โอ้ย ช่องลงที่ดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากใช่ย่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ยุติการถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวมันจะ กิ้งลงไปนะครับ <laughs> ลงมาถึงข้างล่างกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เปิดเบรกอ่อนๆไว้นะครับ ตีลงไปแล้ว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเนี่ยนะครับ บรรยากาศ ข้างล่างนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับ นี่เป็นหน้าผาหินที่ที่เดินลงมานี่นะครับ ก็ ทุลักทุเลพอได้นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูนี่ดีกว่า นี่มันคืออะไรนะครับ นี่นะครับ
ถ้าให้สันนิษฐานน่าจะเป็น ตัวเงินตัวทองนะหรือตะกรวดนะครับน่าจะนะครับดูนะครับ ดูรอยเล็บนะครับแล้วก็ เส้นนี้นะครับที่ลากขึ้นไปเนี่ย ไม่น่าจะเป็น ตุ๊กเข้แน่นอนนะครับน่าจะเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่านะครับเพราะเคยเจออยู่นะเมื่อก่อนมาดำน้ำที่นี่นะครับ แต่ไม่รู้ไต่เข้าไปอยู่ หลืบไหนซอกไหนแล้วนะครับ มีอยู่นะครับบนนี้นี่ ก็ เขาก็กลัวคนแหละนะครับกลัวคนทำร้าย มาว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ลอง หาที่ปักเบ็ดดีๆนะครับลองรอดูก่อนว่าจะกินไหมนะครับ เพราะว่าพม่าระเบิดฝั่งนู้นนะครับแรงสะเทือนเนี่ย มันน่าจะมาฝั่งนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวลองดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงจะมี ดุกดิกดุกดิกไหมครับถ้าไม่มีก็ย้ายนะครับเพราะว่าเพิ่ง โดนเสียงระเบิดฝั่งนู้นนะครับสะเทือนทั้งหมดนั่นแหละแต่มันไม่โดนตัวนะครับมันอยู่ไกลครับอยู่นู่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลองลงข้างล่างนะครับไปหาคุ้งนู้นนะณขณะนี้นะครับเราก็ได้ย้ายหมายนะครับ นี่ก็จะเป็น ผาจ้อนะครับที่นี่เขาเรียกว่าผาจ้อเพราะว่ามันมีผาเป็นช่อนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นป่าหินหมดเลยนะครับ ก็จะมี กล้วยตานีนะจ๊ะ กลางวันเราไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่ถ้ากลางคืนเราก็ คิดนิดนึง <laughs> นะครับไป ว่าแล้วเราก็ นี่นะครับบรรยากาศไส้เดือนก็ขุดเอาอย่างเงี้ยแหละครับ นี่ก็ขอท้ายใช้ไส้เดือน แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะกินไหม ฟังเสียงนกเขานะครับ ต้น ต้นเนี้ย นกชอบมาจับนะครับมันจะมี ลูกไม้ให้กินนะครับ แต่ ไม่ต้องไปสอยมันหรอกเพราะว่าสอยไปก็คงไม่ได้กินนะครับ เพราะถ้าสอยมันเนี่ยมันน่าจะร่วง ลงน้ำเมยนะครับ เพราะล่างนี่ก็เป็นแม่น้ำแล้วนี่ จุดนี้ก็เคยตกได้นะครับ แต่ณตอนนั้นน้ำไม่แรงขนาดนี้แต่ตอนนี้แรงมาก เดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ สภาพ จุดนี้แหละที่ผมเคยได้ตัวนะครับ ก็จะเป็น โอ้ยแมงตอมตา อุ้ย นี่นะครับ สภาพ หมาย น้ำจะวนนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะลงร่องนะครับ อุ้ยอุ้ยนกนกนกเฮ้ยไก่ป่าไก่ป่าอ๋อไม่ใช่ หุย ที่นี่ไก่ป่าเยอะนะครับ มีนะครับเพราะฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่า ก็จะมี ไก่ป่าบินข้ามไปข้ามมา สมัยผมเด็กๆนะ แต่สมัยนี้ก็ จะลดน้อยถอยลง เนื่องจากว่า คนบุกรุก สภาพป่าเยอะนะครับ โอ้ย ไปเราลองมาดูกัน วิวตรงนี้นี่บอกเลย วิว หลักล้านนะครับ สวยมาก บรรยากาศดีร่มรื่น แต่ ไม่เคยได้ปลาใหญ่เลย ได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ เฮ้ยแมงตอมตา เอ้ย นี่ครับทางลง นี่นี่ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยจริงแต่ร่องน้ำนี่ ไม่รู้จะได้ตัวไหม <laughs> ดูแล้วเหมือน เหมือนจะแฮว ดูนะครับบรรยากาศ ไม่รู้จะตีไปตรงไหนเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวลองดูกันหน่อยเดี๋ยวจะเดินลงไปนะครับ ลองสักนิดนึง สักแป๊บนึงอ่า ว่ามีตัวไหมถ้าไม่มีก็จะย้ายอีกนะครับ อ่า ย้ายเป็นว่าเล่นแหละครับงานนี้ นี่นะครับที่มาของผาจ้อนะครับผาที่มันแบบ ตั้งขึ้นเป็นช่อเป็นช่ออย่างเงี้ยนะครับ อึ๊บ
กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องมิตรรักวิดีโอทั้งหลาย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชัดและภาพสั่นไหว เนื่องจากว่า กล้องนี้เป็นกล้อง เก่า <laughs> นะครับ สรุปเลยเก่านะครับ แล้วก็ หลายปีแล้วนะ ก็นี่นะครับ ระบบการสะเทือนเขาก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ยี่ห้อไหนไม่ต้องไปพูดกันดีกว่า เพราะว่ามันนานแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าประจานเขาอีก ก็ เนี่ยนะครับ ก็ตั้งกล้องเองเวลาโฟกงโฟกัสนะครับ ก็จะมีความเบลอๆนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็น step นี้แหละนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ที่ปัดปัดอยู่เนี่ย ไม่ได้ปัดเหยื่อเข้าตา แต่แปด แต่แปดแมงวันนะจ๊ะ ตีเข้าไป ฟิว เล็งฝั่งนู้นนะครับ แต่สักพักเนี่ย ด้วยกระแสน้ำอันรุนแรงเนี่ย มันก็จะพัด เหยื่อของเรามาฝั่งไทยนี่แหละ ไปพม่าทำไม ไปแล้วเดี๋ยวโดนดาบฟันนะ กลับมาไอ้นู่ ความจริงกลับมาเนี่ยติดต่อนะครับ จะติดแง่งหิน ถ้าไม่ยื่นเบ็ดออกไปดูนะครับ ยื่นออกไป ยื่นออกไป อย่าหดเข้ามา เฮ้ยปักเลย นี่แน่ เนี่ย แม่นแล้ว ได้ตัวแน่ๆนะครับ ดูรู้แล้วเนี่ย <laughs> รู้เนี่ย ชัดเจน ไอคนภาคมันบ้าอะไรเนี่ยนะครับ ก็ปรักเสร็จเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ รั่นริ้นทำไมนะครับ ก็เผอิญว่ารอเรือริ้นรี
บรรยากาศแม่น้ำก็ดีดีนะ โอ้โห ไอ้พม่าพวกนั้นมันไประเบิดหัวนู้นอีกแล้วนะครับ สองลูกเลย เนี่ยครับ ปลาจะไปเหลือรอดอะไรโซนเนี้ย ที่ว่ามาตกมาตกแล้วไม่ค่อยได้นะครับ เพราะไอ้พวกนี้แหละครับมันระเบิดกัน นี่นะครับ โอ้ย ถ้าระเบิดกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหมดครับ ความจริงนะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับ ข้างนี้นะครับ จะมีพวกปลาเนี่ยเข้ามาหลบนะครับ เหมือนหลบน้ำหลบกระแสน้ำนะ มันจะมีอยู่นะครับ ในคลิปที่ผมมาลงไว้นะครับ ในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะมีอยู่นะครับ แล้วถามว่าประวัติที่นี่เป็นไงบ้างนะครับ เคยมานอนไหมนะครับ เคยนะครับ ผีหลอกไหมนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ผีหรืออะไรหลอกผมนะ แต่ที่แน่นะโดนนะครับ มี แต่ผมผมเนี่ยข้ามไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ข้ามไปอยู่เกาะ ถามว่าตอนนั้นตรงนี้มันแห้งนะครับ ตรงตรงนี้จะเป็นตอนะครับ ที่ว่ามีกระสอบติดอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ลงตรงนี้นะครับ ก็ลอยข้ามมานี้นะครับ แล้วก็มานอนเกาะนี้นะครับ ก็ตีเบ็ดออกมา พอตะวันเริ่มตกดินเท่านั้นแหละนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะดึงเลย มันจะดึงหญ้าเศร้าๆเศร้าๆเศร้าๆนะครับ เหมือนหนูดึงนะครับ ซึ่งปกติแล้วหนูป่าเนี่ย มันมันน่าจะกลัวคนนะ อ่า มันไม่น่าจะแบบว่า กล้าดีขนาดนี้นะครับ เอาไฟส่องก็แล้วก็ไม่เจอตัวนะ ไฟส่องก็ไม่เจอตัว มันก็ดังของมันไปเรื่อยๆนะครับ เศร้าๆเศร้าๆยันเช้าอ่ะนะครับ ยันเช้า หมดเวลาของมันคือตอนเช้านะครับ ตอนเย็นตะวันตกดินปุ๊บมันก็เริ่มจัดการทำอย่างนั้นแหละครับ ผมก็ปล่อยมัน ก็คิดว่าเออหน้าที่มึงอยากจะหลอกมึงจะทำอะไรมึงก็ทำไปนะครับพอเอาไฟส่องแล้วเดินดูแล้วมันไม่มีนะครับ ได้ยินแต่เสียงแต่ตัวไม่มี เออ เอากับมันสิ ซึ่งปกติโซนเนี้ยมันไม่น่าจะอยู่แบบนี้หรอก เพราะว่าคนพวกพมงพม่านะมันหาหนูกินกันอยู่แล้วนะครับ พวกนี้เห็นไฟก็วิ่งแล้วล่ะ เสร็จปุ๊บฝั่งนี้นะครับ ต้นไม้เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ก็คือ ต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่นี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ทั้งคืนนะครับ ลูกไม้ไม่มีแต่อยู่ดีๆนะครับ สัตว์วิ่งกันให้วุ่นนะครับ เสียงนกเสียงอะไรวิ่งกันให้วุ่นนะครับ เหมือนแบบโอ้โหอย่างกับเป็นป่าลึกนะครับ กันเล่นกัน ก็เอามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำกันไปนะครับ เพราะว่าเรามาตกปลานะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เพราะเรารู้อยู่แล้ว ว่าที่นี่กิตติศัพท์มันแรงนะครับ ที่นี่ของเขาแรงนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยน้าผมแล้วนะนะครับ เมื่อก่อนเป็นวังใหญ่นะครับ พวกผีป่าพวกอะไรเงี้ยก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแต่เราเนี่ยเราไม่ได้ลบหลู่เขา เราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ก็มานอนเขาอยากจะลองเขาก็ลองไปนะหน้าที่ของเขานะครับ เขาอยากจะเล่นก็ให้เขาเล่นไป แล้วถามว่าเวลานอนเป็นยังไงนะครับ ก็นอนเฝ้าเบ็ดเปลี่ยนเหยื่ออะไรปกตินะครับ เหมือนคนตกปลาทั่วไป แต่ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่าพอกำลังเคลิ้มๆนะครับกำลังเคลิ้มๆนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเสียงคนเดินมาจากตรงนู้นเห็นไหมป่าไผ่นะอ่า เหมือนเดินเลาะน้ำมานะครับ ก็เดิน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 มีเสียงคนเดินมา แล้วพอผมลุกขึ้นมองก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า เป็นอย่างเงี้ยทั้งคืน พอจะเคลิ้มเคลิ้มปุ๊บจะได้ยินเสียงคนเดินละเหมือนคนเดินคุยกันมาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยก็คือจะเป็นประมาณนี้ตลอดเลยเหมือนคนจะมาหาปลาอะไรเงี้ย ทั้งคืนนะครับยันเช้า แต่ถามว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับ ที่นี่จะพยายามแบบ ก่อกวนจิตนะครับของของของคนเนี่ยให้แบบให้กลัวนะครับ ให้กระเจิดกระเจิงให้ขวัญหนีดีฟอร์ประมาณว่าต้องกระตุ้นทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะใช้สัตว์นะครับ เสียงเท้าเดิน อ่าสเพละนะครับ ที่เขาจะกระตุ้นจิตนะครับ แต่ถ้าถามว่าจิตเราดีนะครับ จิตเราดีจิตเราแข็งเนี่ย มันก็ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าใครจิตไม่แข็งนะครับ จิตอ่อนขวัญอ่อนเนี่ย ที่แบบนี้ไม่ควรที่จะมานอนนะครับ อ่า บางทีเราคิดว่าเราไม่มีอะไรนะครับ เราก็เป็นคนดีๆนี่แหละ เราไม่ได้คิดร้ายอะไร แต่ถ้าเกิดจิตเราอ่อนนะครับ ที่นั้นนะมันจะมีนะครับ ไอ้พวกสัมภเวสีพวกเนี้ย มันจะมีทั้งสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิก็คือจะชอบ แกล้งคนนะครับ ชอบแกล้งคน ไม่รู้บุญรู้บาป รู้บ้างไหมว่าเวลาแกล้งคนแล้วเนี่ย หรือทำร้ายคน หรือไปทักเขาให้เขามาเลี้ยงไก่เลี้ยงเหล้าเนี่ย มันบาป แล้วมันจะตกนรก แล้วก็จะสิงอยู่ที่นี่ ไม่ได้ผุดได้เกิดง่ายๆ รู้ตัวกันบ้างไหม อ่า ถ้ารู้มันคงไม่ทำนะครับ แต่ผมพูดไปงี้น่าจะรู้กันบ้างแล้วล่ะ ว่ายังมีสิ่งที่ดีควรที่จะไปอยู่ ไม่ใช่มายึดมั่นถือมั่นติดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไล่เที่ยวหลอกคนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควร ก็นี่แหละครับ ก็จะบอกไว้สายป่าทั้งหลายนะครับ ใครที่ชอบลุยหมายป่าป่านะครับ ก็ให้ ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าไปคนเดียว ถ้าจิตไม่แข็งพอนะ จิตไม่แข็งพอไม่อะไรพอก็ไม่ควรที่จะไปนะครับ กลางค่ำกลางคืนเนี่ย ตกแค่กลางวันก็พอแล้วนะครับ กลางคืนมันมีฤทธิ์มีเดชในพวกเนี้ย ก็นี่ก็ตีไปสักพักหนึ่งแล้วครับ ยังไม่กิน ถ้าไม่กินก็ จะย้ายต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปท่าทรายตรงนู้นนะครับ ท้ายนู้นน่าจะ มันเป็นแก่งหินนะครับ ตรงนู้นเป็นแก่งหินไม่ได้เป็นหินแบบนี้นะครับ มันจะเป็นหินแบบเหมือนชั้นหินละเอียดนะครับ ก็น่าจะลองดูนะครับ เผื่อจะมีปลา ซุ่มอยู่แถวแถวแถวนู้นบ้างนะครับ แล้วก็เขาดูดทรายมันต้องมีวังอยู่นะครับ ตรงนี้ ไม่เอาเลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้ามีตัวนะครับ กิ้ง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 ดึงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าโดนระเบิดไปด้วยหรือเปล่านะครับถึงเงียบ
ตอนนี้นะครับก็ย้ายหมายนะครับ ลงมาท่าทรายนะครับณจุดจุดนี้นะครับ แดดร้อนมาก นะครับ แต่บรรยากาศสวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นชายน้ำสวยนะครับ ก็น่าจะไม่โดนระเบิดเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน อยู่ใกล้กับคนไทยนะ นี่นะครับ
เดี๋ยวลองดูกันว่าจะมีตัวไหมนะครับ ไม่ว่าปลาอะไรก็เอาหมดแล้วตอนเนี้ย ชั่วโมงนี้นะครับ ขอให้มันได้ตัวเถอะ โอ้ย โดนหญ้าบาดขานะครับใส่กางเกงขาสั้นด้วย ปรากฏเป็นเหตุนะครับ สังเกตได้นะครับ รอยแผลเต็มขาเลย โอเค เดี๋ยวจะลองเดินสำรวจอยู่ตรงนู้นนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ส่วนเบ็ดได้ตีลงไปแล้ว แล้วก็เปิดหน้าเบรกไว้นะครับ อ่อนๆเลย แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ปลายคัน ก็ถ้ากินก็วิ่งใส่เกียร์หมานะครับ ไป เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะมีเหลี่ยม เพื่อให้ได้ซึ่งผลงานนะครับ มาประดับไว้ในช่องนะครับ ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะจ๊ะ ก็ได้ลงทุนนะครับ ย้ายหมายนะครับ ย้าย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  ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ไปดูนี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำแยกนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำแยกสองสาย จะมีสายหลบด้านในนะครับ มีสายหลบในกับออกกลางซ้ายฝั่งพม่านะครับ อันนี้จะมาเลาะฝั่งไทยนะครับ นี่จะเลาะฝั่งไทย นู่นจะไปพม่านะครับ แล้วจุดนั้นนะครับ ข้างในนั้นมันจะเป็นเหมือนแอ่งอยู่แอ่งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าแอ่งใหญ่ลึกหรือเปล่าหรือว่าตื้นนะครับ แต่ที่แน่มันเป็นจุดหลบจุดซ่อนได้ได้ดีหนึ่งจุดนะครับ อาจจะมีตัว เดี๋ยวลองดูครับ ลองหย่อนหย่อนเบ็ดกันดู ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะโอเคไหม ถ้าได้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวจะหาเหลี่ยมอื่นอีกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ย้ายหมายกันอีกหนึ่งหมายนะครับ ก็ตุเลงตุเลงหิ้วกันไปนะครับ ดูว่ามันจะได้ตัวไหม ก็ตอนนี้นะครับก็มาท่าทรายอีกหนึ่งท่านะครับ จุดนี้ก็จะมีโป๊ะนะครับ ก็เอาให้มันสุดครับ ไหนๆก็มาแล้ว ให้มันสุดกันไป จะแห้วก็ให้มันแห้วอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ แห้วแบบครึ่งๆกลางๆอย่าไปแห้วมันเลยนะครับ <laughs> ดูนะบรรยากาศสวยไหม นี่นะ ไปว่าแล้วลุยดีกว่า แห้วต้องให้แห้วแบบ แห้วให้มันสมศักดิ์ศรีของชายชาตรีโอ้ยเก็บถุงนะครับ นี่นะครับ เอามาไว้จับเหยื่อเหม็นนะครับ เหยื่อหมักกว่าจะได้ตีเบ็ดนะครับ เปียกนะครับ อยู่ๆฝนก็ตกนะครับ แบบไม่มีทีท่าว่าจะตกนะครับ นี่นะครับนี่คุ้งนู้นสวยนะครับ มันจะเป็นคุ้งที่แบบว่าไปนี่แล้วก็ไปนู่นนะครับ มันจะเป็นอ่าหน้าผาหินนะครับ ตรงนู้นจะสวยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะมีตัวไหม ถ้ามีก็น่าจะโดนอยู่นะครับ เพราะวันนี้เงียบนะครับ ถ้าไม่ข้ามนะครับ วันนี้ไม่มีโป๊ะข้ามไม่อะไร แต่เห็นเบ็ดอยู่นั้นสองคันนะครับ บนโป๊ะนู่นนะ อ่า <laughs> ไม่รู้เขาได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ พูดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแม่น้ำนะ มันเป็นธรรมชาตินะ มีอย่างเดียวนะครับ ต้องจังหวะ จังหวะดีนะครับ จังหวะดี แล้วก็ ดวงนะครับ เป็นใหญ่เลยแหละ ดวงจังหวะนะครับ พื้นที่นะครับ ก็ นั่นแหละครับ บางที่แบบสวยๆนะครับ ไม่ได้ตัว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไหม สำหรับวันนี้นะครับทริปนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ ไปเจอระเบิดนะครับ ยังไม่ทันลงเบ็ดพม่าลงระเบิดแล้วนะครับ สองลูกติดๆนะครับ แล้วก็ ย้ายหมายย้ายหมายนะครับ หาหลุมแล้วหาหลุมเล่านะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมายสวยๆนะครับ ที่มาฝากกันในคลิปนี้แล้วกัน เนื่องจากว่าปลากดหมูที่ผมใฝ่ฝันไว้นั้น ดูแล้วน่าจะเลือนลางแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ชายแดนตอนนี้ก็มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการแบบ มีต่างด้าวนะครับ หนีข้ามมากัน แล้วก็ การคุมเข้มนะครับ เนื่องจากกลัวโรคระบาดนะครับ กลัวโรคติดต่อต่างๆ พาหะต่างๆนะครับ ส่วนจุดนี้ก็กลางคืนตกไม่ได้นะครับ ล่าสุดที่ตกก็คือตกกลางคืนเนี่ยปลาเข้ากลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ตกไม่ได้นะครับ กลางคืนก็ โมฆะไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้หมายก็หมดไปนะครับ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์เข้าที่เข้าทางดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตะเวนหาตกกันใหม่นะครับ ไม่มีคลิปเยอะให้ดูเลย เดี๋ยวจะไปดูน้ำครับว่าน้ำใสไหมนะครับ เดี๋ยวดำยิงปลากันดีกว่า อันนั้นน่าจะชัวร์ขึ้นนะครับ <laughs> ที่แรกคิดว่าน้ำแดงมาน่าจะตกปลาได้มันหน่อย ปรากฏว่าไม่ work นะครับ น้ำน้ำปีนี้ฝนไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ จากลากันไปละ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วนะครับ สี่โมงครึ่งแล้ว ก็คำว่าแห้วนะครับ พูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ